สวัสดีครับ เพื่อนผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่วงเวลาที่เราจะได้นั่งลง ปรับลมหายใจ และพูดคุยกันถึงเรื่องราวของชีวิต จิตใจ และความเป็นมนุษย์ ในรายการปลุกพลังในตัวเอง กับผมที่เป็นเพื่อนคู่คิดคนเดิมของคุณครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณจินตนาการถึงสถานการณ์หนึ่ง สถานการณ์ที่ผมเชื่อว่าหลายคนในวัยทำงาน วัยที่เริ่มมีความมั่นคงในชีวิต ต้องเคยประสบพบเจอกันมาบ้าง ไม่มากก็น้อย ลองนึกภาพตามนะครับ ในบ่ายวันอาทิตย์ที่คุณกำลังพักผ่อนอย่างสบายใจ หรืออาจจะเป็นช่วงค่ำหลังเลิกงาน ที่คุณกำลังทานข้าวกับครอบครัว จู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น หรือมีข้อความเด้งขึ้นมาบนหน้าจอ คุณหยิบขึ้นมาดู ชื่อที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ คือชื่อของเพื่อนเก่า เพื่อนร่วมงานที่ไม่ได้สนิทมาก หรือญาติห่างๆที่ไม่ได้คุยกันมานานเป็นปี ประโยคแรกที่ทักทายมามักจะดูอบอุ่นเสมอ เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ พอคุณตอบกลับไปตามมารยาท พูดคุยสารทุกข์สุขดิบได้เพียงไม่กี่นาที บทสนทนาก็เริ่มเปลี่ยนทิศทาง นำเสียงของอีกฝ่ายเริ่มมีความกังวล ความรีบร้อน หรือความน่าสงสารเจือปนเข้ามา และในที่สุด ประโยคคลาสสิกที่ทำให้หัวใจของคุณหล่นวูบก็หลุดออกมา พอดีช่วงนี้เราหมุนเงินไม่ทันจริง ๆ ขอยืมสักก้อนก่อนได้ไหม สิ้นเดือนนี้เราคืนให้แน่นอน วินาทีนั้น ความเงียบเข้าปกคลุมบทสนทนา ในหัวของคุณเริ่มมีเสียงตีกันวุ่นวาย ใจหนึ่งก็สงสาร อีกใจหนึ่งก็ลำบากใจ คุณรู้ดีว่าเงินทองเป็นของหายาก และคุณเองก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการเสียเงิน คือความรู้สึกผิดถ้าหากปฏิเสธ ความกลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นคนแล้งน้ำใจ เป็นคนเห็นแก่ตัว หรือกลัวว่าจะเสียความสัมพันธ์นั้นไป สุดท้าย หลายคนเลือกที่จะตัดความรำคาญ หรือพ่ายแพ้ต่อความเกรงใจ ด้วยการโอนเงินไปให้ โดยลึกๆแล้วก็รู้อยู่เต็มอกว่า โอกาสที่จะได้คืนนั้น ริบหรี่เหลือเกิน ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ทำไมคนเราถึงกล้าเอ่ยปากยืมเงินคนอื่น ทั้งที่รู้ว่ามันสร้างความลำบากใจ และทำไมเราผู้เป็นเจ้าของเงินแท้ๆ กลับต้องมารู้สึกผิด ราวกับเราเป็นคนทำผิดซะเองเมื่อต้องปฏิเสธ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันให้ถึงแก่นของจิตใจ และผมจะมอบอาวุธทางคำพูดให้คุณนำกลับไปใช้ปกป้องความสบายใจ และกระเป๋าสตางค์ของคุณครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องการยืมเงิน เรามักจะมองไปที่ปัญหาของตัวเงินเป็นหลัก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปัญหาที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น คือเรื่องของจิตวิทยาความสัมพันธ์ และกลไกการทำงานของสมองมนุษย์ครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงตกเป็นเป้าหมายของการถูกยืมเงินอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่บางคนกลับไม่เคยโดนรบกวนเลย คำตอบอยู่ที่บุคลิกภาพและการตอบสนองของเราครับ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม สมองของเราถูกวิวัฒนาการมาให้อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ในสมัยโบราณ คือการถูกขับออกจากเผ่า เพราะนั่นหมายถึงความตาย ดังนั้น สัญชาตญาณลึกๆ ในสมองส่วนดึกดำบรรพ์ของเรา จึงสั่งการให้เราพยายามเป็นที่รัก และเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างเสมอ เมื่อมีใครสักคนเดินเข้ามาหาเราด้วยความทุกข์ ด้วยท่าทีที่อ่อนน้อม หรือขอความช่วยเหลือ สมองส่วนอารมณ์ของเราจะทำงานทันที มันจะกระตุ้นความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ และสร้างความรู้สึกผิดขึ้นมาล่วงหน้า ถ้าหากเราคิดจะปฏิเสธ คนที่มักจะถูกยืมเงินบ่อยๆ มักจะเป็นคนที่มีพื้นฐานจิตใจดี ขี้เกรงใจ หรือในทางจิตวิทยา เราเรียกว่า กลุ่มคนที่ต้องการเอาใจผู้อื่น หรือ people pleaser คนกลุ่มนี้มักจะเอาความสุขหรือความสบายใจของคนอื่น มาเป็นตัวกำหนดคุณค่าของตัวเองครับ ลองมาดูตัวอย่างกรณีศึกษาของคุณวิชัยกันครับ คุณวิชัยเป็นพนักงานออฟฟิศวัย 40 ปี เป็นคนขยันและเป็นที่รักของเพื่อนฝูง วันหนึ่ง เพื่อนเก่าสมัยมัธยมทักมายืมเงิน โดยอ้างว่าลูกป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล คุณวิชัยแม้จะไม่ได้มีเงินเหลือเก็บมากมาย แต่ด้วยความที่เป็นคนขี้สงสาร และกลัวเพื่อนจะลำบาก จึงตัดสินใจให้ยืมไป สิ่งที่คุณวิชัยทำไม่ได้เกิดจากเหตุผลทางตรรกะว่า เพื่อนคนนี้มีเครดิตดีหรือไม่ แต่เกิดจากความต้องการทางอารมณ์ ที่อยากจะเป็นคนดีในสายตาเพื่อน และอยากช่วยปัดเป่าความทุกข์ให้พ้นไป แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ทันทีที่คุณวิชัยโอนเงินไป สถานะความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเพื่อน ได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากเพื่อนที่เท่าเทียมกัน กลายเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่มีความตึงเครียด และอำนาจที่ไม่เท่ากันแฝงอยู่ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของหายนะทางความรู้สึก ที่ผมจะเล่าให้ฟังในส่วนถัดไป ต่อจากเรื่องของคุณวิชัยนะครับ หลังจากที่โอนเงินไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นตามมามักจะเป็นวงจรที่หลายท่านคงคุ้นเคยดี ช่วงแรกๆ เพื่อนคนนั้นอาจจะยังส่งข้อความมาขอบคุณ หรือรายงานความคืบหน้าบ้าง แต่เมื่อใกล้ถึงกำหนดคืนเงิน ความเงียบจะเริ่มเข้าปกคลุม ทักไปไม่ตอบ โทรไปไม่รับ หรือถ้าหนักกว่านั้น คือเราอาจจะไปเห็นภาพในสื่อสังคมออนไลน์ของเขา ที่กำลังกินหรู อยู่สบาย หรือไปเที่ยวต่างจังหวัด ทั้งที่เราเองที่เป็นเจ้าหนี้กำลังนั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ที่ห้อง เพื่อประหยัดเงินรอเขากลับมาคืน ความเจ็บปวดตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่การเสียเงินเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันคือความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังความไว้เนื้อเชื่อใจ มันคือความรู้สึกเหมือนเราถูกหลอกใช้ ความใจดีของเราถูกตีค่าเป็นเพียงความอ่อนแอที่เขาฉกฉวยผลประโยชน์ได้ ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้สร้างบาดแผลที่เรียกว่า ความขุ่นเคืองใจ หรือความคับแค้นใจ ที่สะสมพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราให้เพื่อนยืมเงิน เราไม่ได้แค่เอาเงินให้เขาครับ แต่เรากำลังซื้อศัตรูเข้ามาในชีวิตโดยไม่รู้ตัว ปราชญ์โบราณเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าอยากเสียเพื่อน ให้เพื่อนยืมเงิน คำกล่าวนี้เป็นจริงเสมอ เพราะเมื่อถึงเวลาทวงถาม ฝ่ายเจ้าหนี้กลับต้องเป็นคนที่รู้สึกเกรงใจ ต้องหาคำพูดที่สุภาพที่สุด อ้อมค้อมที่สุด เพื่อทวงสิทธิ์ของตัวเองคืน ในขณะที่ฝ่ายลูกหนี้กลับกลายเป็นฝ่ายที่ถือไพ่เหนือกว่า จะคืนหรือไม่คืน จะคืนเมื่อไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของเขา และที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือ เมื่อเราทวงถามบ่อยเข้า เรากลับกลายเป็นคนร้ายในสายตาเขา และคนรอบข้างเสียอย่างนั้น เขาอาจจะไปพูดต่อว่าเราหน้าเลือด ไม่เห็นใจเพื่อน หรือแค่เงินแค่นี้ทำไมต้องทวง เห็นไหมครับ ว่าการเริ่มต้นด้วยความสงสาร จบลงด้วยความเกลียดชังเสมอ ถ้าเราไม่รู้วิธีจัดการที่ถูกต้อง ดังนั้น การปฏิเสธคนยืมเงินไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวครับ แต่มันคือการปกป้องความสัมพันธ์ และเคารพตัวเอง การที่คุณกล้าพูดปฏิเสธ คือการขีดเส้นขอบเขตที่ชัดเจนว่า คุณให้ความสำคัญกับความมั่นคงของชีวิตตัวเอง และคุณไม่ได้มีหน้าที่ต้องมารับผิดชอบปัญหาทางการเงินที่คนอื่นก่อขึ้น แต่ปัญหาคือ เราจะพูดอย่างไรให้ดูดี สุภาพ แต่หนักแน่นจนเขาไม่กล้าตื้อต่อ ในช่วงต่อไป ผมจะพาคุณไปปรับเปลี่ยนกรอบความคิด และเตรียมพร้อมเข้าสู่วิธีการพูดที่ทรงพลัง ที่จะเปลี่ยนคุณจากคนขี้เกรงใจ ให้กลายเป็นคนที่ใครก็ไม่กล้าเอาเปรียบครับ ก่อนที่เราจะไปถึงประโยคเด็ดที่จะช่วยคุณตัดบท ผมอยากชวนคุณมาปรับจูนกรอบความคิด หรือทัศนคติภายในกันก่อนครับ เพราะถ้าใจเรายังไม่แข็งพอ ต่อให้มีคำพูดที่คมคายแค่ไหน น้ำเสียงของเราก็จะสั่นเครือ และแววตาของเราก็จะฟ้องความรู้สึกผิดอยู่ดี สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณต้องเข้าใจความหมายที่แท้จริงของเงินที่อยู่ในกระเป๋าคุณเสียก่อน หลายคนมองเงินเป็นเพียงตัวกลางในการแลกเปลี่ยน แต่ในทางปรัชญาการใช้ชีวิต เงินคือผลึกของเวลาและพลังชีวิตของคุณครับ ลองคิดตามนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณหามาได้ คุณต้องแลกมาด้วยการตื่นเช้า ฝ่ารถติด นั่งทำงานหลังขดหลังแข็ง แบกรับความเครียด หรือยอมสละเวลาที่จะได้อยู่กับคนที่คุณรัก เพื่อไปทำงานแลกเงินก้อนนั้นมา ดังนั้น เงินจึงไม่ใช่แค่กระดาษ แต่มันคือชิ้นส่วนของชีวิตคุณที่คุณสละไปในอดีต เมื่อมีใครสักคนเดินมาขอยืมเงินคุณง่าย ๆ แล้วบอกว่าเดี๋ยวก็คืน ให้คุณตระหนักไว้เลยว่า เขาไม่ได้กำลังขอแค่เงิน แต่เขากำลังขอเวลาชีวิตของคุณไปใช้ฟรีๆ โดยที่เขาไม่ได้ลงแรง และถ้าเขาเป็นคนที่มีวินัยทางการเงินแย่ การที่คุณให้ยืม ก็เปรียบเสมือนคุณกำลังตักน้ำที่คุณเพียรพยายามหาบมาอย่างเหนื่อยยาก เทลงไปในตุ่มที่ก้นรั่ว ไม่ว่าคุณจะเติมให้เท่าไหร่ มันก็ไม่มีวันเต็ม และสุดท้าย คนที่เหนื่อยตายก็คือตัวคุณเอง แนวคิดที่ผมอยากให้คุณยึดถือไว้ให้มั่น คือแนวคิดที่เรียกว่า สารัตถนิยม หรือการมุ่งเน้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต หน้าที่ของคุณคือการดูแลชีวิตของตัวเองและครอบครัวให้มั่นคงก่อน การปฏิเสธคนอื่น เพื่อรักษาความมั่นคงนี้ ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองครับ คุณไม่สามารถเป็นร่มไม้ใหญ่ให้ใครได้พักพิงได้ หากรากของคุณเองยังไม่แข็งแรงพอ และลำต้นของคุณกำลังจะโค่นล้มลง ดังนั้น การพูดคำว่าไม่ จึงเป็นการกระทำที่มีเกียรติ เป็นการยืนยันว่าคุณเคารพน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และคุณมีสิทธิ์อันชอบธรรม 100%ที่จะปกป้องมัน ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ เรามาดูวิธีที่คนส่วนใหญ่มักทำผิดพลาดกันครับ เวลาเราไม่อยากให้ยืมเงิน สัญชาตญาณแรกของคนขี้เกรงใจคือการโกหก หรือสร้างข้ออ้างครับ เช่น ช่วงนี้เราก็ช็อตเหมือนกัน หรือเพิ่งเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูกมา หรือเงินเดือนยังไม่ออกเลย การพูดแบบนี้ดูเหมือนจะรักษาน้ำใจ แต่จริงๆ แล้วมันคือการเปิดประตูทิ้งไว้ ให้เขาแทรกตัวเข้ามาได้ครับทำไมนะหรือครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้เหตุผลที่เป็นสถานการณ์เฉพาะหน้า อีกฝ่ายจะมองเห็นช่องว่างทันที เช่น ถ้าคุณบอกว่าเดือนนี้ช็อต เขาอาจจะสวนกลับมาว่า ไม่เป็นไร งั้นต้นเดือนหน้าเราขอยืมนะ หรือถ้าคุณบอกว่าต้องจ่ายค่าเทอมลูก เขาอาจจะบอกว่า งั้นขอยืมส่วนที่เหลือก็ได้ แบ่งมาสัก500พันหนึ่งก่อนได้ไหม เห็นไหมครับว่า การอ้างเหตุผลสารพัดล้วนนำไปสู่การต่อรองที่ไม่จบสิ้น และสุดท้ายคุณก็จะจนมุม ยอมให้เงินไปเพื่อตัดความรำคาญ หลักการจิตวิทยาที่สำคัญในการตัดบทคือ ยิ่งอธิบายเยอะ ยิ่งดูมีพิรุธ และยิ่งดูอ่อนแอครับ คนที่มั่นใจในจุดยืนของตัวเอง จะไม่รู้สึกว่าต้องแจกแจงรายละเอียดชีวิตให้ใครฟัง เพื่อขอความเห็นใจในการปฏิเสธ การปฏิเสธที่ดีต้องสั้น กระชับ นุ่มนวลแต่หนักแน่น เหมือนกำแพงหินที่มีดอกไม้ประดับ คือดูสวยงาม สุภาพ แต่ปีนข้ามไม่ได้ และพังไม่ได้ ยุทธวิธีที่เราจะใช้กันคือ การเปลี่ยนจากการปฏิเสธที่ตัวบุคคล มาเป็นการปฏิเสธที่กฎเกณฑ์หรือหลักการครับ เพราะการปฏิเสธคนทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกรังเกียจ แต่การปฏิเสธด้วยหลักการทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของระบบระเบียบที่คุณตั้งไว้ ซึ่งใครหน้าไหนก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกเลยครับ เป็นประโยคที่ผมใช้บ่อยที่สุด และได้ผลชะงัดที่สุด โดยที่บัวไม่ช้ำ น้ำไม่ขุ่น
ประโยคแรกนี้ผมขอมอบให้กับสถานการณ์ที่คุณต้องเจอกับเพื่อน หรือคนรู้จักที่คุณยังอยากรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ แต่ไม่อยากให้เรื่องเงินเข้ามาทำให้ผิดใจกัน เทคนิคนี้เรียกว่า การวางกฎเหล็กส่วนตัว หรือถ้าจะพูดให้เห็นภาพคือ การบอกเขาว่า เรารักกันเกินกว่าจะให้ยืมเงินครับ เมื่อเขาเอ่ยปากขอยืมเงินและเล่าความจำเป็นต่างๆ นานาจบแล้ว ให้คุณเว้นจังหวะสักนิด หายใจเข้าลึกๆ มองตาเขา หรือมองไปที่โทรศัพท์อย่างตั้งใจ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ จริงใจ ไม่ต้องดุดันว่า ขอโทษจริง ๆ นะ เราเข้าใจว่าเธอกำลังลำบาก แต่เราถือคติสำคัญประจำใจไว้ข้อหนึ่งว่า เราจะไม่ให้เพื่อนยืมเงินเด็ดขาด เพราะเรารักเพื่อนมาก และเราเคยเสียเพื่อนดีๆ ไปเพราะเรื่องเงินมาแล้ว เราไม่อยากเสียเธอไปอีกคน หวังว่าเธอจะเข้าใจเรานะ วิเคราะห์ประโยคนี้ดูนะครับ มันมีความเจ็บจี๊ดแต่สุภาพอยู่ในตัวสูงมาก 1. คือคุณแสดงความเห็นอกเห็นใจด้วยคำว่า เข้าใจว่ากำลังลำบาก 2. คุณอ้างถึงหลักการส่วนตัวด้วยคำว่า ถือคติหรือกฎเหล็ก ซึ่งเป็นการบอกนัยๆว่า นี่คือกฎที่ใช้กับทุกคนในโลก ไม่ใช่แค่กับเขา ดังนั้นเขาไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า และ 3. คือท่อนฮุกที่สำคัญที่สุด คือการบอกว่า เพราะรักเพื่อนมาก และไม่อยากเสียเธอไป นี่คือการตบหัวแล้วลูบหลังอย่างเหนือชั้น คุณกำลังบอกเขาว่า มิตรภาพของเรามีค่ามากกว่าเงิน และวิธีเดียวที่จะรักษามิตรภาพนี้ไว้คือ การไม่ยืมเงินกัน ถ้าเขาเป็นเพื่อนแท้หรือคนที่มีสามัญสำนึก เขาจะไปต่อไม่ถูกครับ เพราะถ้าเขาตื้อต่อ เขาจะกลายเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนทันที หรือถ้าเขาโกรธก็เท่ากับเขายอมรับว่าเขาเห็นเงินสำคัญกว่ามิตรภาพ ประโยคนี้จึงเป็นการปิดประตูการยืมอย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่คุณยังดูเป็นคนรักเพื่อน และมีหลักการที่น่าเคารพครับ แต่ถ้าเจอกับคนที่หน้ามึนกว่านั้น หรือไม่ใช่เพื่อนสนิทเป็นแค่คนรู้จักห่างๆ เราจะต้องใช้อีกไม้ตายหนึ่งครับ ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังในส่วนถัดไป
มาต่อกันที่สถานการณ์ที่ 2 ครับ ซึ่งมักจะเจอกับเพื่อนร่วมงาน ญาติห่างๆ หรือคนที่อาจจะไม่ได้สนิทใจถึงขั้นจะใช้อ้างเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ สำหรับกรณีนี้ เราต้องใช้ไม้แข็งขึ้นมาอีกนิด แต่ยังคงความสุภาพของปัญญาชนเอาไว้ เทคนิคนี้เรียกว่า การอ้างระบบการเงินที่รัดกุม หรือพูดง่ายๆ คือการบอกว่า เงินไม่ได้อยู่ที่ตัวเรา แต่อยู่ในระบบที่เราแตะต้องไม่ได้ หลักจิตวิทยาของข้อนี้คือการเปลี่ยนเป้าหมายของการถูกยืม จากตัวบุคคลไปสู่ระบบระเบียบ เมื่อคนขอยืมรู้สึกว่าอำนาจการตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่คุณ แต่ติดอยู่ที่เงื่อนไขทางเทคนิค เขาจะหมดข้อโต้แย้งไปโดยปริยาย เพราะเขาไม่รู้จะไปตื้อ หรืออ้อนวอนกับบัญชีธนาคารอย่างไร ประโยคที่คุณควรพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เป็นงานเป็นการคือ ขอโทษด้วยจริง ๆ ครับ พอดีปีนี้เราวางแผนการเงินใหม่ เงินเดือนออกปุ๊บ ธนาคารจะตัดเข้ากองทุนรวมและบัญชีฝากประจำระยะยาวแบบอัตโนมัติทั้งหมดเลย เราเหลือใช้แค่พอดีชนเดือน ถ้าจะถอนออกมามันมีเงื่อนไขและค่าปรับยุ่งยากมาก เราเลยช่วยไม่ได้จริง ๆ ครับ สังเกตความแยบยลของประโยคนี้นะครับ 1. คุณดูเป็นคนมีวินัย มีการวางแผนชีวิต ซึ่งทำให้คุณดูน่าเกรงขามขึ้นมาทันที 2. คุณปิดประตูการต่อรองด้วยคำว่าอัตโนมัติ และยุ่งยาก มันสื่อว่าคุณไม่ได้ไม่อยากให้ แต่ระบบมันล็อกไว้แบบนั้น และ 3. คือการบอกว่าเหลือใช้แค่พอดีชนเดือน เป็นการบอกสถานะไกลๆว่า ตัวคุณเองก็ไม่ได้มีเงินสดเหลือเฟือที่จะแบ่งปันให้ใคร ประโยคนี้จะทำให้คนยืม รู้สึกว่าการจะเอาเงินออกจากกระเป๋าคุณนั้น เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ หรือถ้าทำได้ก็ต้องสร้างความเดือดร้อนให้คุณอย่างมาก ซึ่งถ้าเขายังเป็นคนปกติ เขาจะถอยไปเองครับ เพราะข้ออ้างนี้มันฟังดูสมเหตุสมผล และหนักแน่นด้วยข้อเท็จจริงทางการเงิน
สำหรับไม้ตายสุดท้ายนี้ ผมขอมอบไว้ใช้กับคนที่คุณไม่ได้แคร์ความรู้สึกมากนัก หรือคนที่มารบกวนคุณแบบไม่มีมารยาท รู้จักกันแค่ผิวเผิน หรือทักมาเฉพาะตอนจะยืมเงิน คนกลุ่มนี้ไม่สมควรได้รับคำอธิบายยืดยาว หรือคำแก้ตัวสวยหรูครับ เพราะยิ่งพูดเยอะเขายิ่งได้ใจ เทคนิคนี้คือการใช้ความคลุมเครือเป็นเกราะป้องกัน ประโยคนี้สั้นมาก ง่ายมาก แต่ทรงพลังที่สุดถ้าคุณใช้อย่างถูกจังหวะ นั่นคือคำว่า ขอโทษนะ ช่วงนี้เราไม่สะดวกจริง ๆ แค่นั้นเลยครับ จบประโยคแล้วให้ทำสิ่งที่ยากที่สุดตามมาทันที นั่นคือการเงียบครับ ห้ามต่อท้ายด้วยคำว่า เพราะ เด็ดขาด จำไว้นะครับว่า ไม่สะดวกเป็นประโยคที่สมบูรณ์ในตัวมันเองแล้ว มันแปลได้ร้อยแปดพันเก้าอาจจะแปลว่าไม่มีเงิน เงินไม่พอ หรือมีเงินแต่ไม่อยากให้ก็ได้ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องแจงรายละเอียด ในทางจิตวิทยา การที่คุณพูดแค่ว่า ไม่สะดวกแล้วนิ่งเงียบ หรือจ้องตาเขาด้วยความสงบ จะสร้างแรงกดดันที่มองไม่เห็น ให้อีกฝ่ายรู้สึกเกรงใจ และไม่กล้าก้าวล่วงเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของคุณ มันเป็นการขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนว่า นี่คือเรื่องส่วนตัวของฉัน และฉันขอจบการสนทนาเพียงเท่านี้ ถ้าเป็นการคุยผ่านแอปพลิเคชันแชท เมื่อพิมพ์ไปว่า ขอโทษนะ เราไม่สะดวกจริง ๆ แล้วก็ให้หยุดการอ่านและหยุดการตอบไปเลย ปล่อยให้ความเงียบทำงานแทนคุณ วิธีนี้จะช่วยประหยัดพลังงานชีวิตของคุณได้มหาศาล คุณไม่ต้องมานั่งแต่งเรื่องโกหก ไม่ต้องมานั่งรู้สึกผิด และที่สำคัญ มันทำให้คุณดูเป็นคนที่เด็ดขาด และรักษาขอบเขตของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม
แน่นอนครับว่า ในโลกแห่งความเป็นจริง ย่อมมีมนุษย์บางประเภท ที่ความเกรงใจเป็นศูนย์ คนเหล่านี้จะไม่ยอมแพ้กับคำปฏิเสธครั้งแรก พวกเขาจะมีลูกล่อลูกชนสารพัด เช่น โห เพื่อนกันแท้ๆ ช่วยหน่อยเถอะ หรือสัญญาว่าพรุ่งนี้คืนเลย แค่500ก็ได้ หรือเดี๋ยวเอาของมาค้ำประกันก็ได้ เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ หลายคนจะเริ่มใจอ่อน หรือเริ่มรนรานพยายามหาเหตุผลใหม่ๆมาอ้าง ซึ่งนั่นคือการเดินเข้าสู่กับดักครับ ทางออกของเรื่องนี้ในทางจิตวิทยา คือเทคนิคที่เรียกว่า แผ่นเสียงตกร่อง หรือการยืนกรานคำเดิมด้วยอารมณ์เดิมซ้ำๆครับ หลักการคือ ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนท่าทีเป็นโกรธ เป็นน่าสงสาร หรือเป็นบีบคั้นแค่ไหน คุณต้องรักษาระดับอารมณ์ของคุณให้นิ่งเหมือนหินผา และพูดประโยคเดิมที่คุณเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นกฎเหล็กเรื่องเพื่อน หรือเรื่องเงินอยู่ในระบบ เช่น ถ้าเขาบอกว่า นิดเดียวเองน่ะ ไม่เดือดร้อนหรอก คุณตอบกลับด้วยเสียงเรียบๆว่า เข้าใจนะ แต่เรามีกฎว่าจะไม่ให้เพื่อนยืมเงินจริงๆ ถ้าเขาตื้อต่อว่า พรุ่งนี้คืนเลย สัญญา คุณก็ยังคงตอบเหมือนเดิมว่า อยากช่วยนะ แต่เราถือคติไม่เรื่องเงินกับเพื่อนจริงๆ ขอโทษด้วยนะ การทำแบบนี้เป็นการส่งสัญญาณไปยังสมองของเขาว่า ไม่ว่าเขาจะพยายามเขย่าประตูแรงแค่ไหน ประตูบานนี้ก็ไม่มีวันเปิด และกลอนประตูนี้แข็งแรงเกินกว่าที่เขาจะทำลายได้ สุดท้ายเมื่อเขาเห็นว่า การลงทุนลงแรงตื้อไปไม่ได้ผลลัพธ์ เขาก็จะล่าถอยไปหาเหยื่อรายอื่นที่ใจอ่อนกว่าแทน
จำไว้นะครับ การปฏิเสธคนยืมเงินไม่ใช่การสงคราม แต่เป็นการทูตที่คุณต้องยืนหยัดในผลประโยชน์ของชาติ ซึ่งก็คือตัวคุณเองและครอบครัว การใจแข็งในวันนี้จะช่วยรักษาความสัมพันธ์และความสงบสุขในวันหน้า ในส่วนต่อไป เราจะมาคุยกันถึงสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเทคนิคการพูด นั่นคือการจัดการความรู้สึกผิดในใจเราเอง เพื่อให้คุณปฏิเสธได้อย่างมีความสุขอย่างแท้จริง
มาถึงจุดนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านคงจดจำประโยคไม้ตายทั้ง 3 ไปแล้ว แต่ผมรู้ดีครับว่า ต่อให้เรามีบทพูดที่สมบูรณ์แบบแค่ไหน ศัตรูตัวฉกาจที่สุดไม่ใช่คนที่เข้ามายืมเงินหรอกครับ แต่คือความรู้สึกที่กัดกินใจเราหลังจากวางสายไปแล้ว นั่นคือความรู้สึกผิดครับ หลายคนนอนไม่หลับ กังวลว่าเขาจะโกรธไหม เขาจะเอาเราไปนินทาหรือเปล่า หรือเราแล้งน้ำใจไปไหมที่ปล่อยให้เขาลำบาก ผมอยากชวนคุณมองมุมใหม่ด้วยหลักจิตวิทยาที่เรียกว่า การช่วยที่แท้จริง หรือ tough love ครับ การที่คุณปฏิเสธไม่ให้ยืมเงิน ไม่ได้แปลว่าคุณใจร้ายนะครับ แต่ในหลายกรณีมันคือความเมตตาอย่างสูงสุดครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเพื่อนของคุณเป็นคนนิสัยเสียเรื่องเงิน ใช้จ่ายเกินตัวหรือติดการพนัน การที่คุณให้เงินเขาไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่การช่วยเหลือครับ แต่มันคือการยื่นยาพิษให้เขา มันคือการส่งเสริมให้เขาไม่รู้จักปรับปรุงตัว ไม่รู้จักวางแผนชีวิต และสุดท้ายเขาก็จะกลับมาล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า การที่คุณกล้าปฏิเสธ คือการทำหน้าที่กัลยาณมิตรที่เตือนสติ ให้เขาได้เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ให้เขาได้เผชิญหน้ากับความจริง และเติบโตขึ้น ดังนั้น ครั้งหน้าที่ความรู้สึกผิดเข้าจู่โจม ให้บอกตัวเองว่า ฉันไม่ได้ทิ้งเขา แต่ฉันกำลังสอนให้เขายืนได้ด้วยขาตัวเอง และที่สำคัญที่สุด คุณต้องเลิกสับสนระหว่างคำว่า เป็นคนดี กับเป็นคนยอมคนเสียที การเป็นคนดีคือการมีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น แต่การเป็นคนยอมคน คือไม่มีจุดยืน และปล่อยให้คนอื่นมาเบียดเบียน การที่คุณปกป้องทรัพย์สินที่คุณหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง เพื่อนำไปดูแลพ่อแม่ ดูแลลูก หรือสร้างอนาคตของตัวเอง นั่นคือคุณกำลังทำหน้าที่คนดีของครอบครัว และตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับ อย่าปล่อยให้คำว่า เกรงใจคนอื่น มาทำลายความภูมิใจในตัวเองเด็ดขาด
นอกจากการรู้วิธีปฏิเสธแล้ว ศิลปะขั้นสูงกว่านั้น คือการบริหารจัดการภาพลักษณ์ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายตั้งแต่แรกครับ โบราณว่าไว้ กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าคุณไม่อยากปวดหัวกับการหาคำปฏิเสธ วิธีที่ดีที่สุดคือทำตัวให้ดูเหมือนไม่มีเงินให้ยืมครับ เรื่องนี้ฟังดูตลกร้าย แต่เป็นเรื่องจริงในยุคสังคมออนไลน์ ในยุคที่ใครๆก็ชอบโชว์ไลฟ์สไตล์หรูหรา กินกาแฟแก้วละร้อย เช็คอินร้านอาหารแพงๆ หรือโชว์ของแบรนด์เนม สิ่งเหล่านี้คือป้ายไฟนีออนขนาดใหญ่ ที่กวักมือเรียกคนยืมเงินเข้ามาหาคุณครับ ในทางจิตวิทยา คนที่เดือดร้อนเรื่องเงิน มักจะมองหาเหยื่อที่ดูมีความมั่งคั่ง และดูเข้าถึงง่าย การที่คุณโพสต์อวดความสุขสบาย มันไปกระตุ้นต่อมความอิจฉา และความคาดหวังของคนอื่นว่า คุณรวยขนาดนี้ แบ่งให้เราสักนิด คงไม่ขนหน้าแข้งร่วงหรอก ดังนั้น ยุทธวิธีที่ฉลาดคือการรู้จักบ่นหรือเปิดเผยด้านที่ยากลำบากบ้างในบางโอกาสครับ ไม่ใช่ให้ไปโกหกใครนะครับ แต่ให้พูดความจริงในมุมของภาระหน้าที่ เช่น บ่นเรื่องค่าเทอมลูกที่แพงขึ้น บ่นเรื่องดอกเบี้ยบ้านที่สูงขึ้น หรือบ่นเรื่องค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถ การสื่อสารแบบนี้จะทำให้คนรอบข้างรับรู้ว่า ชีวิตคุณก็มีภาระหนักอึ้งเหมือนกัน คุณไม่ได้นั่งบนกองเงินกองทอง จำไว้นะครับ เศรษฐีที่แท้จริงมักทำตัวเงียบเชียบและสมถะ ในขณะที่คนอยากรวยมักจะอวดมั่งอวดมี การปรับภาพลักษณ์ให้ดูสมถะ และมีวินัยทางการเงิน จะเป็นเกราะป้องกันชั้นดี ที่คัดกรองคนที่จะมายืมเงินออกไปได้กว่าครึ่ง เพราะเขาจะรู้ทันทีว่า คุณไม่ใช่เป้าหมายที่เคี้ยวง่าย อีกทั้งยังช่วยดึงดูดกัลยาณมิตร ที่มีทัศนคติเรื่องเงินที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณแทนด้วยครับ
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้ร่วมกัน ตั้งแต่วิธีคิด ไปจนถึงวิธีพูด เพื่อปลดล็อกพันธนาการจากความเกรงใจที่ไม่จำเป็น ผมขอสรุปสั้นๆ ให้คุณนำกลับไปใช้เป็นคาถาประจำใจอีกครั้งครับ 3 ประโยคไม้ตายของเรา 1. กฎเหล็กแห่งมิตรภาพ เรารักเพื่อนเกินกว่าจะให้ยืมเงิน 2. ระบบการเงินอัตโนมัติ เงินอยู่ในกองทุนถอนไม่ได้ และ 3. ประโยคสั้นๆว่า ไม่สะดวก แล้วจบด้วยความเงียบ การนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้อาจจะรู้สึกอึดอัดในช่วงแรก เหมือนเรากำลังหัดเขียนหนังสือด้วยมือข้างที่ไม่ถนัด แต่นานวันเข้าเมื่อคุณทำจนชิน คุณจะค้นพบความรู้สึกที่หอมหวานที่สุด นั่นคือความรู้สึกของอิสรภาพครับ อิสรภาพที่คุณไม่ต้องมานั่งแบกหน้ากากคนใจดี อิสรภาพที่คุณสามารถควบคุมทรัพยากรในชีวิตตัวเองได้100%และอิสรภาพที่จะเลือกคบคนที่จริงใจ ไม่ใช่คนที่หวังผลประโยชน์ ขอให้จำไว้เสมอว่า คุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณให้อะไรกับใคร แต่อยู่ที่ว่าคุณเป็นใคร และคุณยืนหยัดเพื่ออะไร การปฏิเสธคนอื่นหนึ่งครั้ง คือการตอบตกลงกับความสุขและความมั่นคงของตัวเองหนึ่งครั้ง วันนี้ผมอยากให้คุณลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ฝึกปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ แล้วค่อยๆ ขยับไปสู่เรื่องเงินทอง เมื่อคุณขีดเส้นขอบเขตชีวิตได้ชัดเจน คุณจะพบว่าคนรอบข้างจะเคารพคุณมากขึ้น และชีวิตของคุณจะเบาสบายอย่างน่าอัศจรรย์ครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากข้อคิดเตือนใจไว้สั้นๆว่า อย่าจุดไฟเผาตัวเอง เพียงเพื่อให้ความอบอุ่นแก่คนอื่น เพราะเมื่อคุณมอดไหม้จนหมด คนเหล่านั้นก็จะแค่ย้ายไปผิงไฟกองอื่น แต่คนที่ต้องทนทุกข์กับเถ้าถ่าน คือตัวคุณเอง จงรักตัวเองให้มากพอ และกล้าที่จะปกป้องแสงสว่างในชีวิตของคุณครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางความคิดมาด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ